หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไป
ข่าวดีข่าวดี
ปาก
สำหรับท่านที่ต้องการรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ทั้ง Honda Yamaha วันนี้ห้างหุ้นส่วนจำกัด SA เจริญยนต์มาให้บริการท่านแล้วถึงท่านจะติดแบล็คลิสต์ก็สามารถออกรถใหม่ได้อายุงานน้อยก็ยังออกรถใหม่ได้หรือจะเป็นคนต่างจังหวัดพ่อค้าแม่ค้าอาชีพอิสระก็ยังมีรถใหม่ได้ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนไม่ต้องใช้สมุดเงินฝากพบกันได้แล้วที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด SA เจริญยนต์มี2สาขาสาขา1ซอยตลาดคลองแคสาขา 2 ถนนพุทธมณฑลสาย 5 ซอยสุขาภิบาล 2 สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ 087 350 9182 และ 097 223 6235 ออกรถง่ายได้รถเร็วต้องที่ห้างหุ้นส่วนจำกัด SA เจริญยนต์
ไอ้พวกเด็กแว้นฟังเพลงสแกนจีบเด็กสกอยชอบแข่งมอไซค์ตั้งแต่ปากซอยชาวบ้านร้องด่าหายใจไม่ทัน